เรากลับมาแล้วทุกคนสนามบินสุวรรณภูมิคลิปที่ห่างหายไปนานนะครับ ไปชมบรรยากาศความคึกคักของสนามบินตอนบ่ายๆวันอังคารแบบนี้ดีกว่าฮะ ที่นี่นะครับโถงสายพานรับกระเป๋าวันที่ 11 มิถุนายนนะครับทุกคนคึกคักมากเพราะว่าช่วงบ่ายๆผมมาประมาณบ่ายๆนะครับเกือบบ่ายสามนะฮะจะมีเที่ยวบินที่เดินทางมาจากโซนญี่ปุ่น มาที่โถงสายพานรับกระเป๋ากันค่อนข้างเยอะเลยฮะ ข้างหน้าทุกคนสายพาน 15 Asia X นะครับ XJ 601 จาก โตเกียวนะครับไม่ได้ขึ้นได้ว่านาริตะหรือฮาเนดะนะครับกำลัง open แต่ว่า ผู้คนนะครับผู้โดยสารมารอที่สายพานกันแน่นแล้วอะจริงๆ ตอนนี้ผมมาได้คำตอบแล้วนะนี่คือโตเกียว จากนาริตะนะ Air Asia X นะครับที่สายพาน 15 แต่ข้างๆกันทุกคนมาจากโตเกียวเหมือนกันและมาจาก Air Asia X เหมือนกันนะครับ XJ 613 นะครับแต่มาจากโอซาก้านะทุกคนคือ last bag แปลว่าออกไปกันหมดแล้วนะฮะญี่ปุ่นเยอะมากจริงๆ ผมเดินอ้อมมาทางด้านหลังนะครับของสายพานรับกระเป๋าหมายเลข 15 นะ คือช่วงนี้นะครับมีเที่ยวบินจากญี่ปุ่นมาลงในช่วงบ่ายสามเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดเห็นบรรยากาศผู้คนเยอะขนาดนี้นี่แปลว่าการผ่าน process พิธีการ passport control นะครับค่อนข้างไวมากๆ ดูทรงแล้วหลากหลายมากๆครับ คนไทยคนญี่ปุ่นเออคนญี่ปุ่นหรือว่าคนญี่ปุ่นทุกคน ยุโรปเนี่ยมีฮะอ่ะแล้วก็ จากตัวเลขที่เราเคยเห็นสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะว่าเที่ยวบินจากรัสเซียนะครับ ผู้โดยสารส่งรัสเซียมาน้อยนะครับ ตอนนี้คือสายพาน 14 นี้มีเที่ยวบินจาก S7 Airlines S7 6305 นะครับ จากอีคุตนะครับ ขึ้นสายพาน open แล้ว แล้วจริงๆ ผมอยากให้ดูโซนข้างหน้านะทางออก Exit B-Boy นะครับ บริเวณ สายพานรับกระเป๋าที่ 12 นะ แน่นมาก ยุโรปแล้วทุกคน มาฮะ ตอนนี้เที่ยวบินลงหลากหลายมาก รู้สึกจะมีเที่ยวบินจากอินเดียด้วย เดี๋ยวเราเดินไปดูกันหน่อยครับ ผมเลือกที่จะเดินมาทรงพื้นที่บริเวณตรงกลางๆนะครับ สายพานที่ 10นะเทลอาวีฟนะทุกคน อิสราเอลนะ โอ้ มาฮะ กับด้านในเลยนะครับทุกคน คิดว่าน่าจะมีอีกหลายสายพานที่กำลังแน่นอยู่ในตอนนี้ครับ จริงๆ พอเดินเข้ามาในสายพานรับกระเป๋าโซนด้านในนะครับ สายพานที่ 7 อินชอนนะครับการบินไทยนะฮะ มีจากสิงคโปร์หลวงพระบางนะครับ สายพานที่ 6 นะครับ ค่อนข้างหนาแน่นเหมือนกันนะครับ แม้ว่าจะขึ้น last bag แล้วด้วยนะทุกคน ไม่ว่าจะขึ้น last bag แล้วด้วย โอ้โห หนาแน่นมากกับสายพานด้านในนะ ซึ่งปกติในโซนด้านในแบบนี้นะครับผู้โดยสารกับเที่ยวบินจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกครับ ช่วงประมาณบ่ายๆนะครับบ่ายสามนะฮะคนจะเยอะมากนี่ฮานอยสิงคโปร์เสียมเรียบนะครับ จุกมากขึ้น last bag ทั้งหมดแล้วนะครับ แต่กระเป๋ายังเหลือในสายพานอีกประมาณนึงเหมือนกันนะ และที่สำคัญคือผู้โดยสารที่กำลังรอกระเป๋าอยู่ในสายพานที่ 5 สายพานแรกสุดของ International Arrival แบบนี้นะฮะก็ถือว่า หนาแน่นอยู่เลย <laughs> แต่ว่ายินดีครับต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านนะผมย้ายมาฝั่งนี้เข้าสู่ประเทศไทยนะฮะ จากหลายๆพื้นที่เลยรู้สึกจะมาเป็นกรุ๊ปทัวร์กันเยอะด้วยนะครับ ลูกเด็กเล็กแดงคุณน้องคุณหนูคุณพ่อคุณแม่ มาฮะ enjoy ประเทศไทยกันฮะ ทำไมผมดูทรงเป็นกรุ๊ปทัวร์โซนเวียดนามเลยอะ แต่ไม่ขึ้นเที่ยวบินโซนเวียดนามเลยนะ นี่ขึ้นเพียงแค่สิงคโปร์กับหลวงพระบางนะครับเนี่ยธงทรงประมาณอย่างเงี้ย นั่นเป็นทรงธงเวียดนามนะทุกคน แล้วผมก็พูดเลยว่าในช่วงเวลานี้นะครับทุกคนเที่ยวบินจาก หลายโซนมากๆเลยฮะที่มาเลือก ลงในสนามบินสุวรรณภูมิในช่วงเวลาประมาณ บ่าย 2ต่อบ่าย 3แบบนี้นะฮะสายพานที่ 8 นะครับมิวนิก โอ้ต่อด้วยนาโกย่าด้วยนะทุกคน LH 772นะครับ จากมิวนิกของลุฟตันซ่านะครับของ TG ด้วยนะ645จากโนโกย่า ญี่ปุ่นนะฮะต่อกันเลย เราเดินทะลุมาที่สายพาน 17 18 19 โซนหลังๆนะฮะโอ้สายพานนี้มาจาก โดฮานะครับแล้วก็คุนหมิงนะครับ MU 741จาก China Eastern Airlines นะครับขึ้น First Back ทั้งคู่เลย แต่ด้านข้างกันนะครับทุกคนสายพาน 18 กาตาร์อีกแล้วนะจากโดฮาอีกแล้วนะส่งสายพานเลยเหรอ คู่กับกวางโจวนะครับตอนนี้มาฮะมาทวง อันดับคืนแล้วนะ ผู้โดยสารทรงจีนนะทุกคน รอรับกระเป๋าที่สายพาน 18 แบบนี้ กันอุ่นหนาฝาคั่งมากๆทุกคน บรรยากาศครึกครื้นเริ่มกลับมาแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับมิถุนายนผมเดินลองเทคไปเลยดีกว่ากับผู้โดยสารที่รอรับกระเป๋ากันแบบนี้นะฮะยินดีทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ประเทศไทยนะครับ ร้านขายซิมทุกเจ้ายังมีพร้อมให้บริการอยู่ที่โถงสายพานเจ้ากระเป๋านะครับทุกคน มีให้เลือกทั้งสองเจ้า <laughs> เรียกว่าทั้งสองเจ้าดีกว่าเพราะควบรวมไปเลยอีกเจ้าหนึ่งนะฮะมาเลือกดูเลือกใช้บริการกันได้ครับ จะทำไปเล่นนะทุกคนสายพานที่ 20 นะครับมีเที่ยวบินของ TG นะครับมาจากแฟรงก์เฟิร์ตนะครับขึ้นลัสแบ็ก ต่อด้วยเวียงจันทน์อุ้ยคนลาวมาเยอะจริงนะหลายที่แล้วนะตอนนี้เนี่ยโอ้โหแล้วก็ถือได้เลยว่าในช่วงนี้นะครับของวันที่ 11 มิถุนายนนะครับทุกคนมีความหลากหลายของเที่ยวบินที่เดินทางมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิจริงๆนะครับข้างหน้าจากริยาดนะครับไม่แปลกใจที่จะมีเที่ยวบินออกมานะเพราะว่าหลังๆก็จะมีทั้งคนไทยด้วยแหละที่เดินทางไปนะครับแสวงบุญนะครับที่นครเมกกะนะครับ ริยาดนะครับต่อด้วยคาเต้แปซิฟิกที่เดินทางมาจาก สิงคโปร์นะครับอาจจะต่อเครื่องก็ได้นะฮะสายพาน 21 ครับ นานๆเราจะได้เห็นบรรยากาศสายพาน 22 ที่มีคนคึกคักแบบนี้นะฮะ จากวิสราแอร์ไลน์นะครับโซนอินเดียนะครับนิวเดลีนะทุกคน UK 121 ขึ้นลัสแบ็กเราก็ต่อด้วย Korean Air นะครับ KE 653 อุ๊ย จากโซอินชอนนะครับทุกคนขึ้น open ต่อเลย คลิปนี้นะครับผมเลือกที่จะเดินออกที่ Exit C Cat Mail นะฮะที่อยู่ข้างหลังสายพาน 21 แบบนี้นะฮะติดตามกันไปดูจนถึงโถง Exit C Cat Mail ด้านนอกกันเลยครับผ่าน Green Channel ข้างหน้า ทะลุ Green Channel ออกมาจะเจอโถง Exit C Cat Mail แบบนี้เราได้เดินบนพื้นนี้แล้ว ธงหลากสีนะ <laughs> ได้เดินบนพื้นนี้แล้วนะฮะกับผู้โดยสารโซนอินเดียนะครับที่กำลังเดินออกมาเพราะว่าสายพานเขาอยู่ใกล้มาก สายพาน 22 นะครับถือว่าตอนบ่ายนี้เริ่มคึกคักแล้วเหมือนกันนะ ไปครับจาก Exit C Cat Mail ข้างหน้าคือประตู 9 นะครับออกได้เหมือนกันมีหลายท่านที่ออกประตูนี้เพื่อจะไปขึ้นรถด้านนอกนะฮะ แต่ว่าเราจะเดินตรงไปนะครับเพื่อ ไปสู่ Exit B-Boy ลองดูความแตกต่างกันหน่อยว่าผู้โดยสารจะเยอะน้อยต่างกันหรือเปล่านะ ทางเดินสำหรับผู้โดยสาร International Arrival วันนี้นะครับ ผมถือว่าไม่เยอะไม่น้อยนะฮะไม่เยอะไม่น้อยแล้วก็เดินผ่านพื้นที่ของเคาน์เตอร์รถเช่าได้ตามปกติอุ๊ยตอนเที่ยงที่เรามาไลฟ์กันคนยังไม่หนาแน่นขนาดนี้นะครับก็เป็นปกตินะครับตอนเที่ยงจะเป็น ผู้โดยสารทรงกรุ๊ปทัวร์ซะมากกว่าไม่ได้มาเพื่อเช่ารถนะครับมีรถบัสมารับนะครับแต่ช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้นะครับจะเป็นผู้โดยสารที่มาเที่ยวจริงๆนะครับ Real Backpacker Traveler นะครับ และแล้วเราก็เดินผ่านชั้น 2 ประตู 7 ซึ่งเป็นทางเข้าหลักอีกทางเข้าหนึ่งของกรุ๊ปทัวร์นะฮะแต่เราจะเดินตรงไปเรื่อยๆนะฮะข้างหน้าปลายทาง Exit B-Boy ฮะ มาถึงแล้วนะครับชั้น 2 ประตู 6 ข้างหน้าคือ Exit B-Boy นะครับทุกคน บรรยากาศ พี่ทัวร์เอเจนซี่ยืนถือป้ายรอกันหลายเจ้ามากๆหลายโซนมากๆนะฮะ Exit B-Boy วันนี้นะครับคนกำลังทยอยไหลออกมาเหมือนกันครับ จาก Exit B-Boy นะครับทุกคนผมจะเดินผ่านชั้น 2 ประตู 5 นะครับ วันนี้ บรรยากาศถือว่าคึกคักตั้งแต่ด้านนอกนะครับสายพานรอกระเป๋านะครับ กับ ด้านในสายพานรอกระเป๋ากับด้านนอกทางเดินแบบนี้เลยฮะ และตอนนี้ถึงแม้ว่าผมจะเดินมาอยู่ที่ชั้น 2 ประตู 4 ด้านในนะครับทุกคน แต่โซนพื้นที่ของ International Arrival ที่กำลังเดินออกมานะฮะทุกคนดูบรรยากาศ ถือว่า วันนี้ดีนะเราเริ่มกลับมาถ่ายคลิปสนามบินสุวรรณภูมิแล้วเจอบรรยากาศคึกคักในช่วงเวลาบ่ายๆของมิถุนายนหน้าฝนแบบนี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับเราจะกลับมาอัปเดตสนามบินสุวรรณภูมิให้ดูกันอย่างเรื่อยๆเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปช่องแล้วก็ช่องให้ผมด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ